อยู่ เดินทางนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไป เดี๋ยวพอถึงเดี๋ยวถ่ายนะ ถ้าเกิดว่าแบบตัดคลิปเยอะไปหน่อยก็ขอโทษด้วยเพราะว่า มันเผลอไปโดนอะไรบ้างแบบนี้นะ ร้าน20นะ นี่ร้าน20สูงมากแต่จะไปร้าน20แล้ว นี่ร้าน20นะเดี๋ยวจะเข้าไปแล้วพี่หมูเข้าไปเลือกสกุชชี่ละ ไม่ไหวเดี๋ยวพี่หมูแย่งสกุชชี่โปรด เข้าเลย ว้ายว้ายว้ายพี่หมูรอด้วย นี่
ไม่เหมือนกันเลย
มีหลายรูปแบบ
อันนี้สโลว์มากเลยดิ
อันนี้เหมือนกัน
ไหนอ่ะเฮ้ยอันนี้ออกใหม่เหรอ
พี่หมูอันนี้เหมือนกัน
มันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
นี่นะ
mook อันนี้เหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ยคัพเค้กด้วยพี่หมู
อย่าเสียงดังดิ
เหมือนกันเลยอ่ะ
เอ้ยอันนี้สโลว์มาก
นี่เหมือนกันเลย
อันนี้ก็ออกใหม่เหรอเนี่ย เฮ้ยออกใหม่เยอะจังตอนที่มาตอนแรกๆไม่ค่อยมีเนาะ ว้าย
แม่
นี่ ชื่ออะไรไม่รู้อะ โรมอ
อันนี้กี่บาท
แต่ไม่แท้ก็
เฮ้ยน่ารัก
ว้าว มีอันนี้ด้วยอันนี้แข็งมากอะ
นี่
ว้าโลอะซื้อดิ
แม่ไม่ให้ซื้อ
อ้าวแล้วเอาเงินมาทำไม เงินหล่น
แอบซื้อสักอัน
ว้าวสีส้มเต้าหู้นี้จำได้ว่าซื้อแล้ว
เฮ้ยเต้าหู้
จ้า นี่เดี๋ยวเลือกให้เสร็จก่อนนะ เพราะว่าถ่ายไม่ได้